สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้ามาจ้า กินต้มข้าวเปียกหรือต้มก๋วยจั๊บนำยายจ้ะ มาค่ะ อันนี้เส้นซื้อเอาเด้อมื้อนี่อยากบ่ได้นวดแป้งค่าเฮ็ดเวียกเมื่อยจ้า เส้นซื้อเอาจ้ะเส้นสาคูจ้ะ โอ้แต่ว่าปรุงนี่ยายติ๋วมาปรุงเครื่องปรุงบ้านยายติ๋วได้อจ้ะ นะ มันกัดบ่ขาดเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะคอยใหญ่เอาอีหลีจ้ะ
น้องพากินน้ำหรือยังลูกกินข้าวกินน้ำด้วยนะ
โอ้ พริกหวานเย็นถุงหนึ่งจ้ะ <coughs> พริกไทยยายโขกเอานะคะ พริกไทยแท้เป็นเม็ด แต่ว่าเอามาใส่ขวดนี่จ้ะ หอมดี โอ้ขอหอมจากต้นเลยดิ ทางลุมกำลังเตรียมเครื่องไปขายจ้ะ นี่เราท่านซื้อเขานะเขาใส่หอมให้จังซี่ล่ะจ้ะ
แห้งแล้วเหรอ
ถ้ามันจะปล่อยให้มันแห้งเลยมันยังไม่แห้ง
ยายก็มักซอยใส่เอาตืมจังซี่ล่ะ ถ้าไปซื้อเขามันได้ตืมโลด <laughs> ซอยตอนใหญ่ๆคือตอนแกงนี่ล่ะโลด น้ำซุปก็เป็นหมูต้มเด้อจ้ะบ่แม่นหมูอบคือยายติ๋วเฮ็ดกิน ยายติ๋วเฮ็ดกินเฮ็ดขายยายติ๋วจะเฮ็ดน้ำซุป หมูอบจ้ะยายติ๋วจะอบปรุงเครื่องก่อนค่อยมาต้มทีหลังจ้ะ กัดขาดยากๆพี่น้องจ้ะ
โอ้หนูอยากกินอันนี้
เอาอยากกินก็กินสิ
นี่แหละ ยายติ๋วถึงมักเส้นโบราณที่นวดเอามันกัดง่าย
ชิมชิมเอามาให้ยายชิมให้ก่อน ถ้ามันเปรี้ยวหนูจะไม่ต้องกิน เอาไปให้ยายชิมให้ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้แช่
มัน ไม่เปรี้ยวหรอก มันเป็นไอ้นั่นมันเป็นทองหยิบ
มันบ่แซ่บ่คืนนี่แม่ มันออกตังอันไว้ข้างนอก อากาศมันเอา
ซิมให้ร้านจังหน่อยมาให้ยายดูให้
เมื่อคืนบ่แช่เช้ามาตื่นมาค่อยแช่
กินได้โอเคเอาแก้
ยายติ๋วไม่ชิมอ่ะ
มันสมเด้อ
ก็ดูก็รู้ไง
อย่าว่าแต่ดูก็รู้
เพราะว่ามันไม่ใช่แป้งนะ มันเป็นไข่แดงไงลูก
ไข่หันโหก็เป็นสีแดง
แต่ชิมนิดเดียวนะอย่ากินเยอะไม่ได้ โอเคอร่อยเลย ยายให้กินหวานบ่ได้
ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยวมีแต่หวานอย่างเดียว หวานหอมไข่ อันนี้ เส้นสำเร็จ ไทยเด้อเป็นเส้นสดจ้ะ เหงื่อไหล ขั้นปานเฮา อันท่านเส้นลาวก็มีอีกต่างหากอ่อนกว่านี้จ้ะเป็นไสกว่านี้เป็นอ่อนแอแหละ อันนั้นยายก็บ่มักจ้ะอ่อนหลายยายก็บ่มัก อ่อนเป็นแล้วๆบ่แข็งอันนี้ยายสมมุติถ้าลวกไปปุ๊บนี่มันจะเป็นคล้ายๆเส้นอุบลนะจะเป็นเขาใสๆแต่ยายลวกเอาซ้ำนี่ มันกัดง่าย คือ เอาเส้นใส่ถุงเลยแล้วก็ตักน้ำร้อนใส่ซื้อมากินบ้าน คล้ายๆเส้นมาม่า เพราะว่าเส้นเขาเจ้าเฮ็ดน้ำร้อนมันสุกอยู่แล้วจ้ะ ยายเฮ็ดแบบมาม่าเลยเอาเส้นใส่ถุงแล้วก็ตักน้ำซุปใส่เครื่องใส่ คันต้มใสกว่านี้นี่ กัดบ่ขาดจ้ะ โอ้หอมกลิ่นพริกไทยพี่น้อง ขึ้นดังเห็นพริกไทยตำเอา เผ็ดจะเผ็ด เป็นพริกเละได้จ้ะบ่แม่นพริกน้ำส้มยายติ๋วใส่ยายติ๋วบ่มักกินน้ำส้ม ยายจะไม่เฮ็ดใส่เป็นถุงใส่หวานเย็นไว้จ้ะ เลือด ฮ้อน ฉุกเฉินมื้อนี้ได้ไปซื้ออันเพิ่นต้ม เส้นเจ้านี่ก็บ่ได้ใส่สารกันบูดเด้อจ้ะ คือเจ้าของเฮ็ดเส้นเองขายเอง เฮ็ดไปนำขายไปนำจ้ะ เขาเจ้ามีเครื่อง แต่ว่าเครื่องของเขาเจ้าหั่นจะมาตีแป้งแบบของแม่ติ๋วบ่ได้ มันแข็งของแม่ติ๋ว เพราะมันเป็นแป้งข้าวเจ้า อันนี้เขาเจ้าเน้นแป้งมัน กาแมว มันเลยเหนียว แต่ว่าวัยรุ่นนี่มักขนาดจ้ะ นักเรียนเข้าเต็มร้าน มื้อหนึ่งหมูคือสิแม่นประมาณเกือบ 30-40 โล แต่ก่อนยายขายหมูมื้อละ 5 โลเช้าเดียวพอ อันนี้เขาเจ้าขายเบิดมื้อเด้อจ้ะ เส้นก็ขาย เส้นเขาเจ้าก็นวดขาย คนก็ซื้อไปกิน โลละ 50 บาทเส้น แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ขายส่ง เขาเจ้าเฮ็ดอยู่หั่นขายอยู่หั่นโลด โอ้ย พี่น้องจ๋า เผ็ด <laughs> ช่วงนี้จะเห็นหน้ายายสดๆ แล้วยายก็บ่ค่อยสำบายจริงจ้ะ บ่อยากแต่งอยากทาอยากหยังจ้ะ เอาพอได้มา หายคิดถึงพี่คิดถึงน้องจ้ะ ยาวแล้ว ยายติ๋ว พ้อกันคลิปหน้านะคะ ยายติ๋วจะขอจบคลิปจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะคะ มากินข้าวเปียกหรือก๋วยจั๊บญวน ข้าวเปียกเส้นสาคูกับแม่ติ๋วจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ